ดิฉันนางสาวนิชาภา เหลืองอาภี ได้รับเกียรตินะคะในการเป็นพิธีกร
สามบัญญัติไว้ว่ารัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนและให้ความรู้ นอกจากนี้ยังได้มีการดำเนินการป้องกันทุจริตซึ่งเป็นไปตามแผนปฏิบัติการด้านการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบุรีได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยบุคลากรด้านการเงินการคลังภาครัฐจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้รวมทั้งขั้นตอนวิธีการเบิกจ่ายเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม การจัดงานและการประชุมระหว่างประเทศ ค่าใช้จ่ายทั้งเป็นกลไกที่จะช่วยส่งเสริมให้การปฏิบัติงานของหน่วยงานภาครัฐมีความโปร่งใสมากขึ้น การอบรมในวันนี้มีเป็นวิทยากร ในนามของผู้จัดการอบรมและผู้เข้าร่วมการอบรมขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเพชรบุรี
ร่วมอบรมครับท่านครับ ก็วันนี้ผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเปิด การอบรมโครงการ ที่ถูกต้องนะครับ เพื่อความโปร่งใส แล้วก็ ความเป็นธรรมให้กับผู้รับบริการด้วยนะครับบางทีผู้รับบริการเขาอาจจะเข้าใจอะไรไม่ถูกต้องได้ รับความรู้จากวิทยากรในการปฏิบัติงานได้ตระหนักรู้ถึง การ
จังหวัดเพชรบุรีนะคะได้แก่ ท่านนางสาวสายใจสิริ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องจัดซื้อจัดจ้างนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง สวัสดิการนะคะค่าใช้จ่ายเดินทางค่าใช้จ่ายฝึกอบรม ค่าใช้จ่าย วันนี้เรื่องระเบียบข้อบังคับแนวทางวิธีการหลักเกณฑ์อะไรต่างๆที่มา ใช้ในการทำงานแล้วเนี่ย